ผมมาอยู่ที่ร้านนะลุงกำลัง ตอก หมุดตัวสุดท้ายให้เสร็จ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมทำถ่ายคลิปนั่งคุยด้วย อ่าเรียบร้อยเนาะ
รอ
อันนี้ลุงทำเสร็จแล้วนะผมไม่ได้ยัดอะไรนะเป็นหลวมๆอันนี้เป็นหนังลิ้นจี่แล้วก็เป็นสีน้ำตาลเป็นมะขามครับพูดโดยรวมก่อนแล้วกันนะเป็นกระเป๋ารุ่นหกซิปใช้อะไหล่ทองเหลืองทั้งหมด ใช้อะไหล่ทองเหลืองทั้งหมดนะ รอยรอยเส้นด้ายตรงนี้เป็นด้ายสีเบจนะครับ มาดูที่เลื่อนสายนะที่เลื่อนสายนี่ก็เป็นทองเหลืองปัดดำ นะ หมุดย้ำก็เป็นทองเหลืองปัดดำนะนี่คือที่คล้องสายนะเก็บสายให้เรียบร้อยอ่าเลื่อนต่อมานี่คือตัวล็อกก้ามปูนะตัวล็อกก้ามปูก็เป็นทองเหลืองปัดดำ อ่ามีหกซิปทั้งหมดเลย หนังหนังชนิดนี้เนี่ยหนังลิ้นจี่เนี่ยจะเป็นหนังนุ่มๆฟูๆนะก็จะรู้สึกเบาแล้วก็เนี่ยผมผมผมจะผมจะบีบให้ดูมันมันขนาดนี้เลยนะ
เบา
แต่พอใส่ของแล้วจะอยู่ทรง
มันก็พงพองออก
นะ อ๋อ สวยมากเลยลุง อันนี้คือพิเศษที่ลุงทำนะก็คืออ่าทุกคนจะสังเกตตรงนี้อันนี้คือลุงก็ไม่ค่อยได้ทำนะเพราะเป็นกระเป๋าทรงเล็กอันนี้ตั้งใจทำพิเศษนะเพื่อให้พี่เตาโล่หมูปิ้งนะก็พี่แกซื้อซ้ำสองใบติดภายในอาทิตย์เดียวนะก็เลยเขาบอกตอนแหละแล้วพี่ชายเขาซื้อ อ่าลุงก็เลยจัดจัดพิเศษให้ นะ กุ้นอันนี้เนี่ยถ้าสมมติเป็นซื้อกระเป๋าถูกๆหรือกระเป๋าไม่ค่อยแพงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลาสติก สักพักแหละทำทำไปสักพักใช้ไปสักพักหนังแตกปุ๊บพลาสติกก็จะแทงขึ้นมาเลยเป็นแท่งๆนะวันนี้ก็เป็นวันชิวๆนะนั่งนั่งซ่อมกระเป๋าแล้วก็ทำกระเป๋าใบหนึ่ง
แต่ ต้องยัดพลาสติก
นะก็ใบนี้เป็นของพี่เตาโร่หมูปิ้งเดี๋ยวผมจะส่งให้วันนี้เลย
นี่ สองใบสองวันแล้วเนี่ยเพิ่งเสร็จเพิ่งเสร็จวันนี้
อ่า ครับ มีหกซิปนะครับมีหนึ่งซิปด้านหลังสองซิปด้านหน้าสุดสามสี่อันนี้ซิปใหญ่สี่แล้วซ้ายขวาอีกสองรวมเป็นหก อ่ะดูความกว้างมัน นะดูความกว้าง นะกระเป๋านี่คือช่องหลักมัน ช่องกลางนี่ก็ กว้างพอสมควรนะใส่แบงค์พันขยับซ้ายขวาได้นะประมาณนิ้วครึ่ง ใส่แบงค์พันแล้วยังเหลือที่มานิ้วครึ่งอ่า อันนี้ก็คือเป็นหนังลิ้นจี่ส่วนตรงนี้เป็นซับสีเลือดหมูข้างหน้าก็มีเหมือนกันนะอันนี้เก็บเศษลงเศษเหรียญได้นะ
เศษเหรียญ
เศษเหรียญได้
แม่ค้าพ่อค้า
อันนี้ถ้าสมมติจะดูแลรักษามันเนี่ยก็ใช้ไข่ปลาวาฬ
ใช้ เอ่อไขปลาวาฬแล้วก็พวกแว็กซองแว็กซี่ทาได้
หรือ มิงออยทาได้เพราะมันเป็นหนังเงาลงแว็กมาก่อนอยู่แล้ว
อ่า
อ่ะอันนี้ก็คือ ผมลองทาบกับตัวนะสมมติผมสะพายคาดอก อันนี้ก็คือมันปูดออกมาเนี่ยเพราะผมยัดพลาสติกเนาะ เออจริงๆมันตัวเนี้ยมันเป็นหนังนิ่มหนังหนังแบนๆ ผมไม่จะประมาณนี้ถ้าใส่อันนี้ผมไม่ไม่เสีย ประมาณนี้
คาดองคาดเอวได้คาดอก
นะอ้วนๆนะ สะพาย ก็ใบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งวันนี้เลย วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ส่งวันที่ยี่สิบเก้า ก่อนจะจากกันไปเอามาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะพูดอีกรอบหนึ่งก็คือ อันนี้เป็น หนังลิ้นจี่ สีน้ำตาลเม็ดมะขาม อะไรเป็นอะไรทองเหลืองเนาะ ซิป วาย เค เค ทองเหลือง ตัวล็อกทองเหลืองที่เลื่อนสายทองเหลือง ซับในสีเลือดหมู สุดท้ายก็คือเดินด้ายสีเบจ นะเดินด้ายสีเบจก็คือเป็นการโชว์การเย็บอะโชว์รอยเย็บ ก็สำหรับวันนี้นะรีวิวสั้นๆแค่นี้ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ